สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ๆพบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะ1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ๆ0849158065ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกัน1ชุดนะคะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆนะคะพี่แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋าพบกันที่5โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ นี่เรามาดูหมายเลขที่1นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จไพ่ตองหลวงปู่บุญนะคะพี่ สมเด็จไพ่ตองปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่1ค่ะ แบ่งปันพี่ๆอยู่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่ๆหมายเลขที่2นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไหลค่ะ จอบพ่อไหลนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าสวยมันๆนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่300บาทนะคะพี่จ๋า1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ0849158065นะคะติดต่อกันเข้ามาได้จ้าหมายเลขที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม300บาทค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลขที่3ค่ะ หมายเลขที่4นะคะพี่4เป็นพระกุร่มโพเนื้อชินนะคะพี่จ๋ากุร่มโพนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อชินเก่าๆค่ะพระกุร่มโพ300บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่ต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะต้องการรูปถ่ายเพิ่มเติมโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ084903เอ้ย084 915 8065นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ หมายเลขที่5นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ปู่ทิมเลื่อนสมณศักดิ์หมายเลข5 300บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่300 บาทหมายเลข5ค่ะ หมายเลขที่6เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่ หลวงพ่อกลั่นเก่าสวย300 บาทนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อกลั่นค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่6ค่ะ หมายเลขที่7เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่พ่อเงินพร้อมเลี่ยมเก่าสวยนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะพี่ เป็นรูปหล่อเก่าสวยมาแบบนี้ค่ะพี่เนื้อออกเขียวๆเก่าๆนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยม300 บาทหมายเลข7ค่ะอ่ะหมายเลขที่8เป็นเหรียญจอบใหญ่ค่ะพี่จ๋า จอบใหญ่หลวงพ่อเงินหมายเลข8ค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่0849158065ค่ะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะหมายเลขที่9เป็นจอบเล็กนะคะพี่จ๋าเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ จอบเล็ก300 บาทหมายเลข9ค่ะ หมายเลข10เป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋า พระกิ่งเก่าสวยนะคะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะเป็นกิ่งห่มผ้านะคะพี่ ด้านหลังนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ แบ่งปันที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีรอยจานหมายเลขที่10ค่ะ หมายเลข11เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะพี่จ๋าอาจารย์มั่นภูริทัตโตค่ะพี่ เหรียญพระอาจารย์มั่น300 บาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่เหรียญพระอาจารย์มั่น เนื่องในวโรกาส ชนมายุครบ100 ปีนะคะพี่จ๋าเหรียญ100 ปีพระอาจารย์มั่นนะคะพี่300 บาทหมายเลข11ค่ะ12นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะพี่ เหรียญหล่อเนื้อทองผสมเก่าๆนะคะพี่จ๋าขึ้นคาบเขียวเลยค่ะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะแบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500 บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลขที่12ค่ะ13นะคะพี่จ๋าเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ เตารีดปู่ทวดนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีตัวหนังสือค่ะพี่เหมือนมีโค้ดตัวทอทหารอยู่นะคะพี่จ๋าอ่ะเตารีดปู่ทวดนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นตัวหนังสือค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ด้านหน้ามีตัวทอทหารนะคะพี่เตารีดหลวงปู่ทวด300บาทหมายเลขที่13ค่ะ14เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าเนื้อว่านเก่าสวยเลยนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ 0849158065 นะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน300บาทค่ะพี่จ๋านี่ค่ะพี่หมายเลข14ค่ะ15เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะพี่พ่อทาเก่านะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้เลยค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อทาหมายเลข15 300บาทค่ะแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋า EP แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่อ่ะหมายเลข15ค่ะ16เป็นปิดตาหลังแบบค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่พระปิดตาหลังแบบค่ะแบ่งปันพี่ๆที่300บาทนะคะพี่จ๋าปิดตาหลังแบบ300บาท2องค์500บาทหมายเลข16ค่ะ17เป็นปิดตาพุงป่องนะคะพี่จ๋าเนื้อเหลืองนวลมันเลยนะคะพี่อ่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าร่องรอยนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่จ๋า084 915 8065ค่ะแบ่งปันนะคะพี่300บาทค่ะแบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่จ๋าพบกันที่5โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะอันนี้เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ปู่ทิมติดจีวรนะคะพี่จ๋าพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมติดจีวรค่ะพี่300บาทหมายเลข18ค่ะเก่าสวยนะคะพี่อ่ะ19นะคะพี่จ๋าเป็นหมายเลข19เป็นซุ้มกอนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโหน่งค่ะซุ้มกอหลวงพ่อโหน่ง300บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข19ค่ะเก่าสวยค่ะพี่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋า20เป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋าขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่แม่บ้านได้มาคู่กันค่ะพี่จ๋ามาบ้านเดียวกันแบบนี้เลยค่ะองค์นี้เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่จ๋าขุนแผนพ่อโหน่ง300บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะองค์นี้อยู่หมายเลข20ค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจแจ้งปิดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่อ่ะ21เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่นี่ค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่จ๋าเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะพี่วัดอุดมสมพรนะคะพี่เก่าสวยค่ะได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปี 2516 ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญพระอาจารย์ฟั่น300 บาทหมายเลขที่ 21 ค่ะ 22 เป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ปู่เอี่ยมหลังยันสี่นะคะพี่จ๋าเสมาหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นยันสี่ค่ะแบ่งปันอยู่300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะ23เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋าพี่ดูทรงนะพี่นะพ่อเดิมเก่าๆนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ เก่ามากนะคะพี่จ๋าสำหรับองค์นี้ค่ะแบ่งปันพี่ๆที่300 บาท 2 องค์ 500 บาทค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่084 915 8065ส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่พ่อเดิมหมายเลข23นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ24เป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่โตะฝังตะกรุด1ดอกค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปิดตาปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นยันดวงค่ะมีร่องรอยการฝังตะกรุด1ดอกค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะอ่ะหมายเลขที่25เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่พ่ออี2473นะคะพี่จ๋าพศลึกนะพี่นะตามสภาพตามกาลเวลานะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่2473ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะ26เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วค่ะพี่300 บาทนะคะพี่ เหรียญปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า300 บาทค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะ27ค่ะ27เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋า ปิดตาเนื้อเมฆพัดเหมือนมีร่องรอยการจานอยู่ตรงร่องตรงนี้นะคะพี่ใช่รอยจานหรือเปล่ามาแบบนี้นะคะพี่ อ่ะแบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีรอยจานไหมเอ่ย เดี๋ยวแม่บ้านดูให้อีกทีนะคะพี่หมายเลข27 300บาทค่ะ28เป็นเหรียญชฎานะคะพี่จ๋าเหรียญชฎานะคะพี่เก่าสวยค่ะด้านขอบสตังนะคะพี่ด้านหลังเป็นช้างในกรงจักรค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญชฎาหลังกงจักรช้างนะคะพี่300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะแบ่งปันนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยหมายเลข28ค่ะอ่ะ29เป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่จ๋า เบี้ยแก้ถักเชือกนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่เบี้ยแก้ถักเชือกนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าทำเป็นรูห่วงห้อยมีร่องรอยการถักเชือกเก่าๆค่ะพี่300บาทหมายเลข29ค่ะ30เป็นตะกรุดหนังเสือนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการมัดเชือกนะคะพี่ นี่ค่ะเก่าๆนะคะพี่จ๋า ตะกรุดหนังเสือ300บาทนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่หมายเลข30เป็นตะกรุดหนังเสือค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่31นะคะพี่จ๋านี่ค่ะเป็นตะกรุดมีรอยจานนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่มีเชือกถักไว้เป็นเชือกสายสิญจน์นะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการจานค่ะ แบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่อ่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันพี่ๆที่300บาทหมายเลข31ค่ะ32เป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่ ลีลาเม็ดขนุนเนื้อมันฉ่ำวาวนะคะพี่จ๋ามันเก่าเลยค่ะพี่อ่ะฉ่ำๆวาวๆ300บาทนะคะพี่จ๋าพระลีลาเม็ดขนุนหมายเลขที่32 300บาทค่ะอ่ะ33เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าเป็นองค์เขียวๆค่ะพี่มีร่องรอยกันลานนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเนื้อลานมาแบบนี้นะคะพี่จ๋า สมเด็จเก่านะคะพี่ด้านหลังลานแต่ด้านหน้านะคะพี่จ๋ามีรอยลานด้านหน้านะคะพี่ด้านหลังไม่ลานนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะอ่ะแบ่งปันนะคะพี่มีเม็ดมวลสารนะคะพี่ขาเก่าแบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขที่33ค่ะแบ่งปันที่300บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจแจ้งปิดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ34เป็นสมเด็จองค์สีดำมีเม็ดมวลสารนะคะพี่จ๋าเป็นองค์สีดำพิมพ์สองหน้านะคะพี่มีมวลสารมานะคะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆเลยค่ะ นี่นะคะพี่จ๋ามีมวลสารทั้งหน้าหลังนะคะพี่หมายเลข 34 นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะอ่ะ35 ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จวัดเกตค่ะ วัดเกตเก่าสวยค่ะพี่สมเด็จวัดเกตหมายเลข 35 นะคะพี่จ๋า300 บาท 2 องค์ 500 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจนะคะ ต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะพี่นะอ่ะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข 35 เป็นวัดเกตนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ 36 เป็นพิมพ์เส้นได้นะคะพี่จ๋าพิมพ์เส้นได้มีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่เก่าๆเป็นคราบเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะอ่ะสมเด็จเก่าหมายเลข 36 นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ 2 องค์ 500 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่จ๋าสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่อ่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า